อ่าสวัสดีชาวโรมายาทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบกาต้ากากาที่ไม่มีใครใช้นะครับ อ่ามาดูกันนะครับว่ากาต้าอะไร นี่ครับกาต้ากากมากแทบจะไม่มีคนใช้นะครับในมายานะครับ อ่าเรามาดูคุณสมบัติมันว่ามันดีอะไรนะครับ แบบแรกเราก็โซไปก่อน อ่ากาต้ากิโอนะครับ นี่กาต้ากิโอ โอเคครับ อ่า ต่อไปก็กาต้ากากา เบามากเลยไม่มีคนใช้ แต่ว่ามันดีอย่างไรนะครับ มาดูนะครับ อ่าเราได้คนตีทำแรงไปก่อน ปุ๊บ เปลี่ยนกาต้ากิโอมาโซนะครับ ความแรงมันจะเพิ่มขึ้นมากเลยนะครับ แล้วก็ ถ้าเราลองกินยาดูล่ะ โอเคนะครับ ก็ตีธรรมดาไปก่อน ตีทีเดียวก็ติดแล้วครับ ก็เปลี่ยนมาโซเลยครับ อ่า เห็นไหมครับ ความแรงจะเพิ่มขึ้นมากเลย อ่าสำหรับ ไอคุณสมบัติของมันนะครับ จะอยู่ได้ประมาณห้าวินะครับ คุณสมบัติของกาต้ากากาอย่างนี้ครับ โอเคครับ ผมก็ จบแล้วครับ ไม่รู้พูดอะไร โอเคครับ